นี่อ่ะหมดอย่ามัวแต่เล่นนะคะ หาเวลาเพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองเผื่อจะสร้างรายได้กันได้นะคะ นั่นก็คือที่เพชรบูรณ์ค่ะเขาได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ แสดงผลงานของนักเรียน และบูธที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือบูธของโรงเรียนนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านคลองทรายอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนำเอาโครงการ1โรงเรียน1อาชีพ1ผลิตภัณฑ์ มาแสดงนะคะในงานที่เรียกว่าโชว์ผลงานของนักเรียน 2,559 ปีแห่งคุณภาพนักเรียนนะคะ ที่บอกว่าได้รับความสนใจเยอะมาก เพราะว่ามีการโชว์การเพ้นสีภาชนะอเนกประสงค์ คือตอนนี้เขามีโครงการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ใช่ไหมแล้วกิจกรรมที่โรงเรียนที่ ของวิเชียรบุรีเนี่ยบ้านคลองทรายเขาเลือกมาก็คือการเพ้นสีภาชนะ ไม่ว่าจะเป็นเพ้นเซรามิก เพ้นเสื้อ เพ้นเครื่องปั้นดินเผา เขามีการแสดงโชว์ มีการสาธิตนะคะ แล้วก็บอกว่าเด็กๆเนี่ยมาเรียนรู้การสัปดาห์ละ 5 ชั่วโมง มีครูคอยสอนเทคนิคทุกอย่างตั้งแต่เลือกภาชนะ ตั้งแต่เอามาทำนะคะ แล้วก็กระทั่งส่งเสริมการขาย ไม่ใช่สักแต่ว่าทำแล้วก็เอาไปใช้กันเองในบ้านนะ ขายทางอินเทอร์เน็ตด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องการตลาด อันนี้แหละค่ะที่ดิฉันเห็นว่าสำคัญที่สุดเป็นพื้นฐานสำคัญมาก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำโอท็อปแต่อาจจะกระจายสินค้าได้ไม่เก่ง ลูกๆเนี่ยต้องมีพื้นฐานการบริหารที่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียนจากของจริงแล้วก็สร้างรายได้ให้เด็ก ๆ ด้วยค่ะ
ครับช่วงหน้าคุยเรื่องหุ้นครับใครที่ตอนนี้ยังไม่มีหุ้นในพอร์ตระวังจะตกรถนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยประเด็นนี้กับอาจารย์สุปกรณ์ครับ
7 สิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง กกต.ขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ